สวัสดีครับ ก็บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนก็ในนามของ INET นะครับก็ขอบคุณสสวที่ให้มาร่วมในการประชุมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเราเองก็มีสิทธิประโยชน์ที่จะให้กับทางสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม Next Gen Commerce ที่สามารถให้ผู้ประกอบการสามารถมาเปิดร้านขายของออนไลน์ได้นะครับด้วยค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าปกตินะครับผมแล้วก็ในส่วนของการให้บริการถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษี ก็สามารถใช้ตัว e-tax invoice and e-receipt โดยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกของสสบทุกๆท่านนะครับ ในปีนี้เราจะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของสำหรับร้านค้าที่มีการซื้อขายกับนักท่องเที่ยวในต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเนาะก็จะมีสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการทำ VAT refund ในรูปแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเป็นประโยชน์ให้กับเหล่าสมาชิกของสสบเพื่อนำไปใช้ในการเพิ่มยอดขายให้กับนักท่องเที่ยวต่างประเทศของเราในปีนี้ด้วยครับ นอกจากนั้นเรายังมีแพลตฟอร์มอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลหรือว่าเกี่ยวกับระบบของอิเล็กทรอนิกส์ในการที่จะ transform ธุรกิจของท่านนะครับ แล้วก็รวมถึงการสัมมนาให้ความรู้ต่างๆด้วย ก็เรียนเชิญสมาชิกของสสวทุกท่านนะครับ เข้ามาสมัครใช้สิทธิประโยชน์ของทางสสวร่วมกันในงานนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ